มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรักวิทยาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาถ่ายวีเพลง
ครับ Can't Handle Me ครับ
ครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ รับประกันนะครับว่า ฮาแน่นอนครับ ถึงเราจะ
ครับ
ทำถ่ายทำกันไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
แต่วันนี้บอกตรงๆนะครับ ครับ
ครับฮาขี้แตกขี้แตนนะครับฮากันไม่ไหวแล้วนะครับ
ฮาเหี้ยเหี้ยครับ
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นยังไงไม่มีเรี่ยวแรงยัง
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงลืมกู